มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็น
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวทำนะครับ อันนี้เป็นทำของนี่นะครับ ฮอมฮักม่วนใจนะครับ เป็นยาดมนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็วันนี้ป๋าคนเฒ่ามาแปะสลาก นี่พอฝึก อันนี้นะครับ นะครับ วันนี้ก็ได้มาสอนเรื่องอาชีพกับกลุ่มที่เป็น CGCM นะครับเนาะ ปลูกสวนผักนะครับเนาะ ผสมกับการแปรรูปอย่างต่างๆ นะครับ แปรรูปผึ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นอนามัยนะครับ เป็นสวนของที่อนามัยก็ได้ผสมผสานไปนะครับเนาะ นะครับ ได้ทำไป งามขนาดเลยนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับเนาะ นะครับ เขาก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ นะครับ นี่ก็ช่วยกันนะครับเนาะ นะครับ เขาจะทำเป็นสวนเลยนะครับเนาะ
แทนต้นนี้ก็ได้
อันนี้เป็นต้นมะแขว่นนะครับ นี่มะแขว่น มะแขว่นเป็นสมุนไพร
มะแขว่นไม่ออกแก่นเลยอะ
ครับ จริงๆ ใบกินได้หมดเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวปาไปดูต้นมะแขว่นนะครับ อันนี้เป็นมะแขว่นนะครับ ลักษณะต้นจะเป็นหนามหน้อยนะครับเนาะ อันนี้ปลูกที่ รพ.สต. บ้านตั้มนะครับ นี่เป็นสมุนไพรนะครับ ที่จริงมาปรุงอาหารได้หมดเลยนะครับเนาะ นะครับ มะแขว่น ได้ลาบเนาะ ครับ แกงยังก็ แกงอ่อม ได้หมดเลยนะครับ
แม่ล่ะ คนว่าที่แกงยังล่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่กำลังออกแบบกันอยู่นะครับเนาะ ตกแต่งนะครับ อันนี้เป็นกะเพรานะครับ กะเพราโหระพา เดี๋ยวจะปาไปดูตะปุ้นนะครับเนาะ ทางฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งปุ้นก็กำลังจัดสถานที่อยู่นะครับ ตกแต่งนี่นะครับ นะครับ เรียบร้อย ปลูกผักนะครับ อันนี้ปลูกไหม ปลูกหลายวันแล้วกันนี่ หลายวันแล้วเนาะ นี่ผสมผสานไปนะครับ มะเขือก็ออกดีดีนะครับ ครับ ปลูกเสร็จก็ฮดน้ำนะครับ วันนี้นะครับเนาะ
ธรรมชาติงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อ
ฟังนี่
แอ่วพะเยา
เกือบสาวนะ ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหมโซนหนึ่งเนาะ นี่เดี๋ยวเตรียมปลูกกล้วยนะครับ รอดินถมนะครับ ได้จัดโซนเป็นพื้นที่เกี่ยวกับ เป็นกลุ่มของสอนโรคต่างๆ เบาหวาน ความดัน มีสมุนไพรอย่างพ่องนะครับ เดี๋ยวจัดโซนแหมรอบนึง มีรดน้ำอยู่นะครับ
มาดมอย่างที่เขาใส่นั่น ใส่ตุ้ม
ไปผ่อไปไหว้พระเจ้าตนหลวง ไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเหนือทั้งปวง
นี่มานี่นะ แล้วก็นี่มานี่ มานี่นะก็ แล้วก็กีบอันสุดท้ายเนี่ย กีบแผ่มันออกมานี่ แล้วก็พับ พับมาอีก แล้วก็นี่ นอนมานี่ นี่ แล้วก็ปิ้นจะลิ้นมาทางนี้ อ้าว
น้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอ่วพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิ๊กติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอ่วพะเยา